สวัสดีครับ นักธุรกิจ poolstar ทุกคนครับ ผมเต้กันพงศ์สกุลชัย ผมมีโอกาสได้ร่วมงานในหลายธุรกิจ ทั้งในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการท่องเที่ยว ธุรกิจ tech startup และที่คนทราบกันดีกับธุรกิจสื่ออย่าง tvpool เมื่อประมาณ 7 ปีก่อน tvpool มีการปรับตัวครั้งใหญ่กับการกระโดดข้ามจากโลกสื่อสิ่งพิมพ์เข้าสู่โลกของแพลตฟอร์มออนไลน์แบบเต็มตัว พูดได้ว่าเราเป็นบริษัทกลุ่มสื่อกลุ่มแรก ๆ ที่เริ่มที่จะเปลี่ยนเข้ามาในโลกของดิจิทัลทำให้วันนี้เรามีฐานผู้ติดตามกว่า 24 ล้านคนจาก 11 เพจทั้งหมดในเครือของเรา และทำให้เรายังเป็นที่รู้จักอยู่ในเทรนด์และมีผลกระทบต่อโลกวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่อง tvpool จะสามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนในยุคก่อนหน้านี้ ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยสภาพแวดล้อมของวงการสื่อในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหา S-curve ใหม่ให้กับบริษัท เพราะเป้าหมายถัดไปของ tvpool คือการนำ tvpool เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ แน่นอนว่าเรื่อง volume การขายเป็นปัจจัยที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่า volume การขายนั่นก็คือ growth หรือการเติบโต เราจึงมองหาธุรกิจที่มุ่งเน้นเรื่องการขยายและการเติบโต และเรายังสามารถใช้ธุรกิจเดิมคือ tvpool สื่อและ expertise เดิมๆของเราในการส่งเสริมธุรกิจนั้นได้ สุดท้ายเราจึงได้ให้กำเนิดธุรกิจใหม่ของเราภายใต้ชื่อว่า poolstar
ต่อยอดความสำเร็จอีกครั้งกับธุรกิจ poolstar นี่คือการต่อยอดความสำเร็จและผลักดันธุรกิจใหม่ให้กับสมาชิกและทุกๆท่านที่เป็นแรงและกำลังใจให้กับ tvpool นอกจาก tvpool จะมีสินค้าดีๆแล้ว ยังมีแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ดีด้วย โดย poolstar เรามีผลตอบแทนอยู่ทั้งหมด 5 ช่องทาง การขายปลีกสินค้า InHerb ราคาขายปลีกอยู่ที่ 390 บาท สำหรับราคาสมาชิกอยู่ที่ 350 บาท ได้คะแนน 200 PV ทุกกล่องทุกสินค้ามีคะแนนทุกชิ้น 2. โบนัสยอดขายส่วนตัวหรือค่า Fast Start จะมีรายได้ 20% มีคะแนน 3,500 PV ปกติเราคำนวณที่ 20% แต่สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้เราเพิ่มให้อีก 10% เป็น 30% คิดเป็นเงินเท่ากับ 1,050 บาท 3. โบนัสจากการบริหารทีม 20% แผนในระบบนี้เราจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาในการบริหารทีม ฝั่งซ้ายคือ B มีคะแนนอยู่ที่ 7,500 PV และฝั่งขวาคือ C มีคะแนนอยู่ที่ 10,500 PV ให้คำนวณที่ฝั่งซ้าย 7,500 PV คูณ เท่ากับมีรายได้ 1,500 บาท โดยที่ตัวเราทำหน้าที่คือลงไปสร้างลิขสิทธิ์ใหม่ๆ หรือสร้างธุรกิจต่างๆ ให้เกิดการขยายมากขึ้น ให้เกิดยอด เกิดรายได้ โดยที่ตัวเราเป็น A เราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นั้น เราส่งต่อลิขสิทธิ์ต่างๆ ให้กับ B B ได้รับค่าบริหารทีม 20% อยู่ที่ 16,000 บาทต่อสัปดาห์ เราจะมีโอกาสได้ค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้เพิ่มเติมอีก 15% จากบริษัทอยู่ที่ 2,400 บาท สำหรับการคำนวณคะแนนและการจ่ายค่าคอมมิชชั่นของสมาชิก โดยจะคำนวณทุกวันเวลาเที่ยงคืน โดยเที่ยงวันจะมีรายละเอียดสามารถตรวจเช็คได้ว่า มีค่าคอมมิชชั่นในแต่ละวันเท่าไหร่ โดยที่คอมมิชชั่นจะจ่ายให้ทุกๆวันที่ 1 และวันที่ 16 นั่นเอง